มื้อนี้เลิกงานมา 4 โมงแลงจ้ะทุกคน ก็เลยพากันขับรถไปตลาดเนาะจ้ะ กับหญิงเปิ้ลนะคะ ไปหาซื้อพวกผักพวกหยังสิมาเฮ็ดอันจิ้มจุ่มหม่าล่าจ้ะ มื้อนี้สิพากันต้มกินแบบต้มสุกี้ ต้มจิ้มจุ่มนี่จ้ะทุกคน ก็เลยไปหาซื้อผักซื้อหญ้าเนาะค่ะ มื้อนี้ก็จะเฮ็ดเป็นแบบเนื้อแล้วก็แบบหมูเนาะจ้ะ หญิงสิแวะซื้อหมูสามชั้น แล้วก็ซื้อหมูสไลด์ ซื้อพวกเนื้อพวกผักไปเนี่ยจ้ะ ก็จะมีผักบุ้งผักกาดขาวตามวัตถุดิบที่เฮาหาซื้อได้นี่แหละเนาะจ้ะทุกคน มาร้านผักร้านนี้ฉันเห็นเพิ่นคั้นส้มผักขาย ฉันก็เลยซื้อไว้ถ้าไปตำบักหุ่งนำจ้ะหญิง เลิกงานมา 4 โมงแลง แดดตอน 4 โมงแลงเด้นี่หญิงเอ้ย เย็นสบายคักหลายจ้ะ อยู่กรุงเทพฯ ตกมาปีนี้อยู่กรุงเทพฯก็หนาวเด้อจ้ะทุกคน ตอนนี้ก็อุณหภูมิประมาณ 24-25 องศากำลังดีเนาะค่ะ เหมาะแก่การกินแบบว่าต้มหม่าล่าจังซี้นะทุกคน ซดน้ำฮ้อนๆกินเนาะค่ะ อันนี้เป็นเนื้อเด้อจ้ะทุกคน ฉันก็สิเอามาหั่น แต่สีมันอยากคือสีของเนื้อหมูเนาะจ้ะ ก็บ่รู้คือกัน หญิงซื้อแบบตามร้านทั่วไปนะคะ อันนี้ก็จะมีผ้าขี้ริ้ว ได้มาหลายอย่างอยู่จ้ะ ได้หมูสไลด์ได้หยังมานำเนาะจ้ะ แฮกกี้ก็จะไปล้างผักถ่าฉัน เบิ่งแม่หญิง แสงแดดอ่อนๆยามเย็นๆเนาะจ้ะทุกคนเอ้ย ลมพัดโชยมาบรรยากาศดีดีจ้ะทุกคน ล้างผักล้างหยังเตรียมไว้เนาะค่ะ ระหว่างที่ซุมฉันเตรียมผักเตรียมเนื้ออยู่นี่ หญิงเปิ้ลกับพู้น หญิงนั่งวินมอไซค์ไปซื้อน้ำจิ้มอยู่โลตัสพู้นค่ะ ไปหาตามร้านเซวอกเซเว่นต่างๆก็บ่มีเนาะค่ะ น้ำจิ้มงาของนาง นางสิเอามาผสมสูตรพิเศษของนางนะคะ ล้างผักเสร็จเรียบร้อยแล้ว แฮกกี้ก็สิทอดข้าวจี่ ทอดข้าวจี่กับบรรยากาศยามหนาวนี่เข้ากันเข้ากันเด้อจ้ะทุกคน มาเด้อจ้ะเอฟซีขา มากินทอดข้าวจี่ทาไข่หอมๆนำกันจ้า เตรียมเครื่องเตรียมหยังไว้ถ่าหญิงเปิ้ลเสร็จเรียบร้อยแล้ว นางก็กลับมาฮอดเนาะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการปรุงน้ำซุปนะคะ น้ำซุปวันนี้เราจะทำเป็นน้ำซุปหม่าล่าเนาะค่ะ ก็ซื้อแบบสำเร็จมาเลยจ้ะหญิง เอามาผสมเอา เอามาเติมสูตรเอานิดหน่อยนะคะ ก็จะใส่พริกเผา ใส่นมคาร์เนชั่นนะคะ แล้วก็ปรุงรสตามที่เฮาชอบเลยจ้ะทุกคน เพราะว่ามันจะมีน้ำซุปหม่าล่าสำเร็จรูปที่เพิ่นขายตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปอยู่แล้วเนาะค่ะ เอามาปรุงมาชิมเอาแล้วแต่รสชาติที่เฮามักหั้นนะจ้ะหญิง เบิ่งโลดกับข้าวกับปลาของเฮามื้อนี้นะคะ ก็จะมีสามชั้นสไลด์ มีเนื้อสันคอนะคะ แล้วก็จะมีเลือดหมูเนาะค่ะ เลือดหมูก็จะเป็นของซีพี แซ่บๆเด้อหญิง เลือดหมูยี่ห้อนี้ ต้มใส่หม้อกระทะไฟฟ้าหม้อใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ ก็จะมีเห็ดเข็มทอง มีผักบุ้ง มีผักกาดขาว ตอนแรกฉันถามแฮกกี้ว่าเอาหม้อน้อยบ่แฮกกี้ มากินแบบว่าอุ่นๆ จุ่มๆ กินชิลๆไปทีละหน่อย แฮกกี้บอกว่าบ่ บ่ทันใจ เอาหม้อใหญ่โลดว่าซั่น <laughs> ก็เลยได้หม้อกระทะไฟฟ้าใบใหญ่ใบนี้มาเนาะค่ะทุกคน เบิ่งโลด ไอ้ชัยเวงก็ได้ กินตักคุยตักไงเอาบรรยากาศหนาวๆเนาะค่ะทุกคน กินจิ้มจุ่มกินชาบูแบบนี้แซ่บเด้อค่ะทุกคน มากินข้าวแซ่บๆนำกัน พากันได้อีหยังกินแลงเนาะหญิง เลิกงานมาแต่ละมื้อละเว็นฉันก็คิดยากอยู่เด้หญิง มื้อนี้สิพากันกินหยังเนาะ มื้อนี้สิเฮ็ดหยังเนาะ บ่ได้กินตำบักหุ่ง 2-3 มื้อแล้วจ้ะหญิง <laughs> บ่ได้กินยามตอนแลงเด้ แต่ว่าพากันกินยามเที่ยง เฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิขาดปลาแดกได้เนาะทุกคน มื้อนี้พี่อำพรก็ขึ้นมากินนำจ้า บรรยากาศหนาวๆ ลาวพกเสื้อแขนยาวมานำเด้หญิง ลาวว่าซุมฉันสิเปิดแอร์ บ่ดอกจ้า บ่ได้เปิดแอร์หลายมื้อแล้ว เพราะว่าบรรยากาศมันลมเย็น เปิดแต่พัดลมก็ประหยัดค่าไฟไปได้หลายเติบอยู่เนาะจ้าทุกคน แนวอยู่ห้องพักนะคะ บ่ได้อยู่แบบว่าบ้านของเจ้าของหั้นนะจ้าหญิง ตอนแรกอ้ายชายเหวงลาวก็เข้าบ่ค่อยถึงเด้จ้า หม่าล่า ลาวบอกว่าลาวบ่ชอบแบบว่ามันเผ็ดแล้วมันลิ้นชาจั่งซี้นะ อันนี้น้ำซุปเฮาปรุงเองเนาะค่ะ เฮาอยากได้แบบว่าความเผ็ดร้อนความชาส่ำใด เฮาก็ปรุงเอาตามสัดส่วนของเฮานะคะ อ้ายชายเหวงลาวก็กินได้จ้ะทุกคน ยิ่งใส่พริกเผาใส่นมคาร์เนชั่นลงไปก็จะแบบว่าแซ่บเป็นรสของคนไทยอีกแบบหนึ่งหั้นนะจ้ะหญิง มันจะบ่แม่นแบบว่ารสหม่าล่าจ๋าจั่งซี้ มื้อนี้ไปแล้วจ้ะทุกคน มากินยั่วเว้านัวหัวม่วนส่ำนี้แหละค่ะ มากินชาบูอ่างพี่น้องกับบรรยากาศหนาวๆ ลมเย็นๆ อยู่กรุงเทพฯเนาะค่ะ มาแซ่บๆนำกัน มื้อนี้ไปแล้วทุกคน ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณทุกการติดตามรับชม ขอบคุณทุกการสนับสนุนของพี่น้อง FC เด้อค่ะ ผู้ติดตามของช่องน้อยๆ ช่องนี้ของเฮามาฮอด 130,000 คนแล้ว ดีใจหลายๆ ขอบคุณทุกการสนับสนุนจากพี่น้อง FC ทุกๆคนเลย มื้อนี้ไปแล้วเด้อค่ะ ขอตัวลาไปกินข้าวแซ่บๆกับทีมงานก่อน ไปแล้วเด้อ สวัสดีจ้า